พี่ช่างจะให้ดูนะครับน้องแมวมีหมัดเยอะเลยนะเต็มตัวเลยนะครับเห็นไหมตั้งแต่ใต้คางนี่นะครับ เราแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยลดเห็บหมัดนะครับลดผื่นแดงผื่นคันจากการที่โดนเห็บหมัดกัดนะครับตรงใต้ท้องนี่เยอะเลยเห็นไหมครับนี่ตรงนี้นะครับ อย่าปล่อยให้น้องมีหมัดเยอะนะครับไม่งั้นมันจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคผิวหนังโรคพยาธิในกระแสเลือดแล้วก็โรคโลหิตจางได้ด้วยนะครับและอาจจะเป็น เรื่องของภูมิคุ้มกันของน้องด้วยนะเพราะฉะนั้นอย่าให้มีเห็บหมัดเยอะนะครับควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดให้กับน้องแมวด้วยนะครับแล้วก็กำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านด้วยเพื่อที่จะได้ลดเห็บหมัดให้หมดไปไวๆนะครับ บริเวณรอบๆบ้านก็อาจจะฉีดเป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบก็ได้ครับแต่ต้องเอาสุนัขและแมวของเราออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยครับแล้วก็ใช้ยาหยดหลังยากินหรือว่ายาฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะครับเพื่อมียาป้องกันเห็บหมัดไว้ให้กับน้องหมาน้องแมวด้วยนะ หรือว่าปรึกษาสัตวแพทย์ก็ได้ครับว่าควรจะใช้ยาประเภทไหนนะครับ แล้วก็อาบน้ำอย่างสม่ำเสมอรักษาความสะอาดให้น้องนะครับเพื่อที่จะลดเห็บหมัดครับเวลาที่เราอาบน้ำเราก็จะฟอกเป็นแชมพูที่มีผลต่อการลดเห็บหมัดด้วยนะครับมันจะได้เห็บหมัดได้หมดไปเร็วๆขึ้นนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดให้กับสุนัขและแมวนะครับดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะครับร้านอยู่ในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับหาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 086-640-4443 นะครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่พี่ช่างแช่น้ำยากำจัดหมัดให้กับตัวน้องแล้วนะครับพี่ช่างก็จะตัดขนสั้นให้กับน้องนะเพื่อลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงลดปัญหาเรื่องการสะสมเห็บหมัดนะครับเพราะว่าน้องมีหมัดเต็มตัวเลยนะแล้วก็ติดไปยังลูกของเขาด้วยเขามีลูกนะครอบครัวนี้มาพ่อแม่ลูกนะครับลูก3ตัวทุกตัวมีหมัดเต็มตัวเลยพี่ช่างก็อาบน้ำแล้วก็แช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องนะครับแล้วก็ตัดขนให้ด้วยนะครับตัดขนสั้นเพื่อที่จะดูแลง่ายแล้วก็หาเห็บหมัดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับลดการสะสมเห็บหมัดนะครับอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่สวนเกษตรมขอนแก่นค่ะ
เบอร์โทรยาวไปเลย
เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะรายได้ส่วนหนึ่งที่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะด้วยดิ้นดุกัดสะบัดเวงวินที่ช่างละหมดค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการครับเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วนะครับน้องแมวมาอาบน้ำกำจัดหมัดที่อยู่บนตัวน้องนะครับแล้วก็ตัดขนสั้นเพื่อลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงลดปัญหาความอับชื้นที่ทำให้เกิดเป็นเชื้อราที่ผิวหนังของน้องนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับดูแลเรื่องสุขภาพผิวหนังกำจัดเห็บหมัดให้กับน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับเราแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรเพื่อลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวแมวให้แล้วครับอย่าลืมว่าควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวนะครับแล้วก็ใช้เป็นยาหยอดป้องกันเห็บหมัดนะครับหรือว่าเป็นยากินหรือว่าเป็นยาฉีด เข้าใต้ผิวหนังก็ได้นะครับ ป้องกันเห็บหมัดไม่ให้กลับมาขึ้นกับตัวน้องอีกนะครับ แล้วก็กำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านด้วย เพื่อให้เห็บหมัดนั้นหมดไปเร็วๆนะครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับ มีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะ เห็นไหมหมัดที่เคยอยู่บนตัวน้องออกไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ที่ว่าเป็นแม่แมวนะ มากับครอบครัวนะครับ มีพ่อแม่แล้วก็ลูก 3 ตัวนะครับ เรากำจัดหมัดที่อยู่บนตัวน้องออกให้หมดแล้วนะครับ ขอให้น้อง ดูแลรักษาแล้วก็กำจัดหมัดให้หมดไปไวๆนะครับ ต้องกำจัดหมัดที่อยู่ที่บ้านน้องด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณที่ใช้บริการครับ